เริ่มเรื่องมาดูเหมือนว่าจะมีอักขระอักษรจีนโบราณปรากฏขึ้นอยู่ ลีหยุนเซียว เอ๊ะ นั่นใครเรียกข้ากัน นั่นไม่ใช่ข้า กูเฟยหยางตายแล้วอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าพวกนี้มันคืออะไรความทรงจำนี้มันอะไรกันแน่ลีหยุนเซียว เจ้า เอ๊ะ อะไรกันวะเนี่ย ดูเหมือนว่า ตามความทรงจำของพวกนี้ นี่มันปี 1033 ของศักราชเทียนวู มันเป็นปีที่ 15 นับตั้งแต่ที่ข้าตายในหุบเขาเทียนตั้ง แต่เอ๊ะ ปีที่ 15เหรอ อะไรกันวะนั่น รูปปั้นนั่น มันข้าไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ รูปร่างของแม่นางคนนี้ สุดยอดจริงๆเลยแฮะ ผมยาวกับใบหน้าอันแสนสวย หากนางสวมชุดศึกและติดดาบแล้วก็ แม่นางคนนี้ดูเหมือนจะเป็นจักรพรรดิยุทธบัวสีชาติอีกคนเลยแฮะ แต่น่าเสียดายแม่นางคนนี้เป็นเพียงจอมยุทธเขตแดนควนหลันซี หนทางยังอีกยาวไกลนัก เอ๋นี่เจ้าหลี่หยุนเซียว เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าน่ะเป็นถึงมหาจอมยุทธเขตควนหลันซีเชียวนะ เจ้าน่ะมัววอกแวกอะไรอยู่ มองผ่านๆก็แค่เด็กหนุ่มทั่วไปนี่ นี่ เจ้าน่ะ ตอบคำถามข้ามาซะ การสร้างศาสตราวุธชวน แบบธรรมดามีกี่วิธี บ้าเอ้ย คงเป็นพวกข้าชะงักอยู่กับเรื่องนั้น จนรู้สึกไม่ค่อยดี เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยคำถามเด็กๆแบบนี้ มาถามข้าที่อยู่ถึงขั้นระดับจักรพรรดิระดับ9แห่งทวีปเทียนวูอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ศาสตราวุธน่ะเหรอ รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้ว 48 แบบ เอ๊ะ นี่เจ้า <laughs> ข้าว่าแล้ว เจ้าหลี่ยุนเซียวนี่ ดูท่าว่าจะกำลังละเมออยู่ละมั้ง ก็รู้อยู่นะว่าลมปราณมันไม่เปิด แต่ดูเหมือนว่าเส้นสมองก็น่าจะพังเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไอ้เจ้าโง่ ในตำราก็เขียนไว้นี่ ยังจะตอบผิดอีกเหรอ <laughs> สมแล้วที่เป็นนายน้อยขยะของตระกูลลี ดูนี่ซะ ไอ้เจ้าขยะ แกน่ะ ได้อ่านตำราบ้างหรือเปล่าวะ ตำราท่านหยางตี้ไง เขียนไว้ชัดเจนเลย ว่ามีทั้งหมด 36 แบบ เอ๋หยางตี้ ไอ้บ้านั่นน่ะเหรอ กล้าดียังไงลืมวิธีอีก 12 อย่าง ที่กูเฟยหยางสร้างขึ้นมา เฮ้ย จริงๆเลย ไอ้บ้านั่น เอ๋นี่เจ้า พูดอะไรของเจ้านะ <laughs> เจ้านี่กลัวว่าจะถูกทำโทษ เลยเริ่มพูดไร้สาระสินะ ท่านหยางตี้นะเป็นศิษย์ของท่านจักรพรรดิยุทธกูเฟยหยาง คิดว่าเขาจะเขียนผิดหรือไงไอ้เจ้าโง่เอ้ย ใช่ใช่ข้าก็ว่างั้นแหละ มันกล้าดียังไง ถึงว่ากับท่านหยางแบบนั้น นี่พวกเจ้านะ เงียบซะ เอ๋แม่ครูสาวเวเลส นางโมโหแล้ว ท่านจักรพรรดิยุทธกูเฟยหยางนะไม่ได้เป็นเพียงจอมยุทธอันดับ3ในทวีปเทียนหวูเท่านั้น เขายังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับ 9 อันดับต้นๆอีกด้วย ว่าแต่วิธีการพวกนั้นเขารู้ได้ยังไงกัน เขาคนนั้นนะได้สร้างวิธีการสร้างอีก 12 อย่างเอาไว้ เอ๋อะไรกันเนี่ย แต่ว่าในตำรามัน วิธีการ 12 วิธีนี้อยู่เหนือความเข้าใจของผู้คนทั่วไป ท่านหยางตี้นะ จึงไม่ได้เขียนรวมเอาไว้ ว่ากันว่าหลี่หยุนเซียวเป็นจอมยุทธไร้ค่าและเปิดลมปราณไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับความสามารถของเขาที่จะเป็นจอมยุทธ แต่ถ้าฝึกฝนให้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุมันก็คงคุ้มค่ามากกว่าวิชายุทธแน่ นี่หลี่หยุนเซียวเจ้าน่ะอย่าได้ใจมากนัก เพียงเพราะว่าเจ้าอ่านตำรานอกหลักสูตรมา ตอบมาซะว่าทำไมเราจำเป็นต้องเพิ่มทรายผลึกแก้วนภาในระหว่างสร้างศาสตราวุธ หากเจ้าสามารถตอบคำถามนี้ได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนในชั้นเรียนของข้าในอนาคต ว้าว อาจารย์ของขึ้นแล้วอย่างนั้นสินะคำถามอะไรกันวะเนี่ย ทุกคนน่ะรู้แค่ว่าทรายผลึกแก้วนภาจำเป็นต้องเพิ่มตอนสร้างศาสตราวุธ แต่ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมต้องเพิ่ม นี่มันเป็นเหมือนกับคำถามที่ว่า1 บวก 1เท่ากับ2เลยแหละ เฮ้ย ที่จริงทรายผลึกแก้วนภาไม่จำเป็นต้องใช้ แต่นักเล่นแร่แปรธาตุทั่วไปไม่สามารถควบคุมการผสมของวัตถุได้อย่างแม่นยำในระหว่างการสร้าง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้สารให้เป็นตัวกลางเพื่อแบ่งเบาและทำให้กระบวนการนั้นเรียบง่ายขึ้น ตอบได้ดี แต่ทำไมกระบวนการสร้างบางอย่างถึงล้มเหลวเมื่อเพิ่มผลึกทรายแก้วนภา หา เฮ้ย เจ้านี่ ผนึกทรายแก้วนภาคือน้ำแน่นอนว่าไม่สามารถใช้ในการสร้างธาตุของไฟได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามเจ้าอีกอย่างหนึ่ง วิธีกำจัดผลกระทบของทรายผลึกแก้วนภาตอนที่ทองแดงหลอมรวมกับทองคำล่ะ แปรไซผนึกแก้วนภาเป็นสิ่งเจือปนและจำกัดมันด้วยการดับ อ๋อ อย่างนี้เองสินะ ไม่แปลกใจเลยทำไมข้าถึงได้ล้มเหลว เขาเสนอวิธีแก้ปัญหานี้ได้อย่างง่ายดาย สายตาของเขา คิดว่ามันไร้สาระที่จะตอบคำถามแบบนี้งั้นเหรอ นี่หลี่หยุนเซียวคาบต่อไปเจ้านะต้องมานะ ตอนนี้พวกเจ้านะเรียนกันด้วยตัวเองกันไปก่อนนะ เอ๋อย่าบอกนะว่าอาจารย์ลัวถามคำถามหลี่หยุนเซียวเพื่อขอคำแนะนำอย่างนั้นเหรอ เอ้ยจากนี้ไป ข้าก็ไม่ต้องเรียนกับแม่นางนั้นอีกแล้วสินะ เอ๋นี่เจ้าจะไปไหนกันเนี่ย นี่วันนี้นะเกิดอะไรขึ้นกับพี่หยุนกันแน่นะอยู่ๆก็ฉลาดขึ้นมางั้นแหละ ข้าก็ไม่รู้ เฮ้ยพวกแกนะนี่มันอะไรกันวะ ที่จริงหยุนเสี่ยวเป็นอัจฉริยะในวิชาเล่นแร่แปรธาตุอย่างนั้นเหรอ นี่ ข้าก็ไม่รู้นะ ที่จริงข้อกำหนดด้านความสามารถที่จะกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะต้องการความสามารถมากกว่าวิชายุทธอีกนะ เขาจะเดินไปทางเส้นทางแห่งการสร้างศาสตราวุธได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่สามารถเปิดลมปราณได้แม้แต่จุดเดียวเลย ใช่ใช่ถูกของลูกพี่อัจฉริยะบ้าบอเลยวะ <laughs> นี่คือเมืองหลวงของแคว้นเทียนสุย หยางตี้นะหยางตี้ เจ้าลูกศิษย์โง่เขลาคนนี้เป็นปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุอยู่ที่นี่สินะ รูปปั้นตรงนั้นจะต้องแกะสลักให้ข้าโดยหยางตี้เป็นแน่ พิจารณาจากความกตัญญูของเจ้านั่นแล้ว อะไรกันวะเนี่ย15 ปีต่อมาหลังจากที่ข้ากูเฟยหยางได้ตายไป ข้าก็ได้เกิดมาเป็นหลี่หยุนเสี่ยวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแต่ว่าข้านะ ก็รู้สึกซาบซึ้งนิดหน่อยนะ ที่เห็นรูปปั้นของตัวเอง ว่าแต่ว่า นี่มันคืออะไรกันเนี่ย เมืองหลวงของแคว้นเทียนสุย หอคอยนักเล่นแร่แปรธาตุ น่าเสียดายจังเลยเว้ย ที่ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไป เด็กนี่ยังไม่ได้เปิดลมปราณ ร่างนี่เป็นร่างที่ไร้ค่าซะจริง อย่างไรก็ตามในชาติก่อนข้าก็เป็นถึงจักรพรรดิยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในอันดับ3ในทวีปเทียนวู สิ่งคือ ค้นหาวิธี แต่ก่อนอื่นข้านะต้องไปหาหยางตี้และทำให้ร่างกายไร้ค่านี้แข็งแกร่งขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก สมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุสาขาเทียนสุยปี 1001 ของศักราชเทียนวูหยางตี้ หากทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ข้าคงใช้เวลาไม่กี่ปีเท่านั้น ข้าก็สามารถฟื้นพลังขึ้นมาได้ จากนั้นด้วยความรู้ของข้าจากทั้งสองชีวิต ข้าก็จะสามารถไประดับที่สูงขึ้นได้ในชีวิตนี้ ฮึรอข้าก่อนเถอะ ข้านะจะไปถึงจุดสูงสุดของโลกใบนี้ให้ได้